มาครับวันนี้แซ่บๆอีกแล้วเหมือนเดิม วันนี้ก็จะเป็นแกงส้มมะละกออ่อน ใส่น้ำปลาลงไป อันดับแรกน้ำปลาก็หมดแล้วผู้ชมเอ้ย โลใหญ่ขนาดไหนก็กินหมด น้ำปลาร้าลงไปอันดับแรก เชฟมือเดียวคนเดิมครับ ทำแกงส้มนี่อันดับแรกต้องปรุงน้ำแกงให้ได้รสชาติก่อน ปรุงให้จัดๆไปเลย แล้วเดี๋ยวเวลาเราใส่ผักไป มันจะจืด ใส่แป้งนัวลงไป ตามด้วยน้ำเกลือแต่งสีลงไป น้ำเกลือนี่ใส่ก่อนน้อยๆอย่าไปใส่เยอะ <laughs> ขนาดไม่เยอะแล้วนะ แล้วก็ น้ำมะขามเปียกใส่ลงไป ใส่เยอะเลยจะได้อร่อย จากนั้น คนดูก่อนชิมดูก่อนโคเรให้น้ำแกงเข้ากันก่อนกับเครื่องปรุง โอ้โห ท่านผู้ชมเอ๋ยว่าแล้วลืมอะไร รอสักครู่ครับลืมน้ำตาล ทีนี้เราก็ ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้ครับ นี่เลยครับ แล้วเดี๋ยวชิมด้วยที อาจจะทำไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ใส่เครื่องแกงก่อน แต่ขวัญรถกับข้าวซิ่ง ใส่เครื่องแกงทีหลัง ปรุงอย่างอื่นก่อนแล้วก็ชิมน้ำดู ขาดหวานขาดหวาน ใส่หวานเพิ่มนิดหน่อย ที่จริงต้องใส่น้ำปลาเยอะกว่านี้วันนี้น้ำปลาหมด เหลือน้อยเดียว มีเท่าไหร่เอาเท่านั้นพอ แจ๋ว เดี๋ยวเดือดขึ้นมาเลยทีหนึ่งแล้วก็มาปรุงใหม่ตอนนี้มะละกอใส่ไปเลยนี่ นี่โอ้โหมะละกอเหิมก็มี อร่อย เห็นแล้วน้ำลายไหลยังไม่ทันสุกเลย <laughs> แจ๋วคุณผู้ชม ปิดฝาหม้อรอน้ำเดือดอีกรอบ ชิมรสดู เดือดแล้วเดือดแล้ว นี่เลย หอมฉุย ชิมเบิ้งทีนี้ รอบสุดท้าย ขาดน้ำเกลือปรุงรส อย่างมาก ทีนี้แซ่บแน่นอน วันนี้ลมออกแต่เช้าเลย ป่านนี้ยังไม่หยุดลมเลย แจ๋ว เสร็จแล้วครับ อร่อยอร่อยแล้ว ดูหน้าตาจะไม่สดใส แต่เราไม่ห่วงใยเรื่องความอร่อยเพราะว่าอร่อยอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บโอ้ยพูดไม่ถูกนะกินข้าวกันเรากำลังร้อนๆ